สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับวันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1285 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูไว้ชอบดูไว้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 ครับพี่ๆครับเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยครับพี่ๆดูใกล้ๆนะพี่เนาะ 0962594093 เบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่ๆครับใช้ทั้งโทรทั้ง add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ๆครับหรือพี่ๆอยากจะ add ไลน์สแกน QR code นี้ครับพี่ๆครับสะดวกดีครับพี่ๆกดสแกน QR code นี้เพื่อเพิ่มเพื่อนกับทางร้านได้เลยนะครับพี่ๆครับและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับชอบอะไรกันไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมมาเพิ่มในการตัดสินใจบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีและเต็มใจให้บริการครับพี่ๆวันนี้พระประมาณนี้เลยครับพี่ๆครับ39รายการมีเหมือนเดิมครับพี่ๆครับเนื้อดินเนื้อผงเหรียญรูปหล่อเครื่องรางของขลังครบถ้วนในราคาหลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ๆครับวันนี้300 400 500 600อยู่แค่เกณฑ์นี้ครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่เนาะชอบอะไรกันไหนจากกันไปครับพี่ๆครับกติกาเดิมกติกาเดียวของทางร้านเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจดูให้พึงพอใจก่อนครับพี่ๆครับแล้วค่อยปิดพักกันไปครับพี่ๆปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกาของเรานะครับพี่ๆครับแล้ววันนี้นะพี่เนาะ พี่ๆเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วครับพี่ๆครับจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้หรือจะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยนะพี่เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่ๆครับวันนี้เย็นๆแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่อยากรบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปเรามาเริ่มต้นรายการที่1กันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับน้องขออนุญาตขยับกล้องนิดเดียวครับพี่ๆครับโอเคประมาณนี้แล้วเรามาเริ่มต้นรายการที่1กันเลยครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆรายการที่1พี่ๆลองดูนี่พระท่ามะปางครับพี่ๆครับเนี่ยพี่ๆพระกรุเก่าๆของจังหวัดพิษณุโลกครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีที่สำคัญครับพี่ๆครับไม่ค่อยได้เจอด้วยครับพี่ๆครับไม่ค่อยได้เจอด้วยครับพี่ๆไปเหมาพระที่พิษณุโลกก็หลายครั้งครับพี่ๆครับนานๆจะเจอสักหนึ่งองค์ครับพี่ๆกรุท่ามะปางเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ครับพระท่ามะปางกรุวัดท่ามะปางจังหวัดพิษณุโลกแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่2ครับพี่ๆครับนี่แหละครับพี่ๆหลวงปู่ทวดปี24สวยงามดีนะครับพี่ๆครับวัดช้างให้ปี24ครับพี่ๆครับสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆเส้นสายรายละเอียดสวยงามดีครับพี่ๆครับน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อว่านพี่ๆครับเนื้อผงผสมว่านแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีปี24ครับพี่ๆครับอย่างนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อปานพี่ๆครับพิมพ์ขี่นกครับพี่ๆองค์นี้สวยไหมครับพี่ๆครับเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ๆครับนี่บัวฐานเดียวครับบัวชั้นเดียวนะพี่น้องบัวชั้นเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีพระบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ผิวพรรณอาจจะผ่านการใช้งานมาผ่านการสัมผัสมาบ้างครับพี่ๆครับแต่โดยรวมถือว่าน่ารักน่าใช้เลยครับพี่ๆครับอุดผงพุทธคุณเต็มๆครับพี่ๆครับเนี่ยผงพุทธคุณเต็มๆเลยแบบนี้สวยงดงามดีครับพี่ๆครับพิมพ์ขี่นกแบบนี้ก็น่าใช้ดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่4พี่ๆองค์เล็กๆแต่น่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับองค์เล็กๆแต่น่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆพระรอดลำพูนพี่ๆเก่าๆเดิมๆแล้วตรงนี้ครับพี่ๆครับเหมือนจะเป็นคราบเลยนะครับพี่ๆเนี่ยคราบฝุ่น คราบกรุนะพี่น้องครับกรุเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับพระรอดลำพูนองค์เล็กๆน่ารักดีแบบนี้ครับพี่ๆหิ้งๆบ้านๆเอาลงจากหิ้งมาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับฝุ่นเกาะติดเต็มเลยพี่ๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยครับพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆองค์เล็กๆเลี่ยมจับขอบเดิมๆน่ารักดีเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่5พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่สวยไหมครับพี่ๆอย่างนี้ชอบไหมครับนะครับพี่ๆครับเขาเรียกว่าจันลอยวัดชิโนรสครับพี่ๆครับจันลอยวัดชิโนรสปี12ครับพี่ๆครับพระผงจันลอยแบบนี้สวยดีนะครับพี่ๆครับน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆครับพี่ๆครับเนี่ยพระเนื้อผงจันลอยวัดชิโนรสครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องปี2512ครับพี่ๆครับเนี่ยดูครับพี่ๆดูได้เลยนะพี่น้องน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเนี่ยพระผงจันลอยเลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้เรียบร้อยเลยพี่ๆแบบเนี้ยสวยงดงามดีครับพี่ๆครับสวยงดงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่6ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงปู่ทวดนะพี่เนาะหลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับเนื้อว่านสวยไหมครับพี่ๆครับนี่ว่าน97สวยดีแล้วที่สำคัญครับพี่ๆครับในความคลาสสิกก็คือนี่เลยครับพี่ๆคลาสสิกเลยครับพี่ๆครับนี่ถักลวดมาครับพี่ๆครับเดิมๆเลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆครับพี่ๆครับโดยตั้งแต่เริ่มต้นนะพี่เนาะไม่มีหรอกครับพี่ครับร้านเลี่ยมพี่ๆนี่ใช้วิธีการจะอยากจะห้อยพระนะพี่เนาะต้องถักลวดครับพี่ครับถักลวดเพื่อจะห้อยได้ครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วก็พอไม่มีการเลี่ยมเข้ามาครับพี่ครับนี่เจ้าของเดิมเขาน่าจะเอาไปเลี่ยมไว้ใช้ครับพี่ๆครับแบบนี้หน้าตาติดคมชัดดีนะครับพี่ๆครับลองดูได้เลยครับพี่ๆเนี่ยหน้าตาติดดีนะพี่นะลองดูได้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆแห้งๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี97ครับพี่ๆครับน่าใช้ดีจริงๆครับพี่ๆเพิ่มความเข้มขลังเพิ่มความคลาสสิกด้วยการถักลวดอยู่ด้านในแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยจริงๆพี่ๆแบบนี้งดงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา500 บาท แบบนี้เอา500นะพี่นะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่7พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆนี่สวยไหมครับพี่ๆครับพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมครับพี่ๆครับพระเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมครับพี่ๆครับแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีไหมครับพี่ๆครับนี่นะพี่เนาะเลี่ยมกันน้ำแล้วก็ใส่กรอบครับพี่ครับเลี่ยมกันน้ำแล้วก็ใส่กรอบให้เรียบร้อยเลยครับพี่ๆแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่8พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่สวยไหมครับพี่ๆครับพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะครับพี่ๆครับเนี่ยเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆครับเข้มๆเลยครับพี่ๆเข้มขลังสวยงามดีครับพี่ๆครับเข้มขลังสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีด้านหลังเป็นยันนะนะครับพี่ๆครับด้านหลังเป็นยันนะแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีสวยดีมีตลับให้1ใบครับพี่ๆครับนี่ตลับก็ถือว่าเก่าดีครับพี่ๆครับเก่าๆเลยพี่ๆตลับเดิมๆเจ้าของเดิมเขาใช้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยนะพี่น้องลองดูแบบนี้พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะเอาไป400บาทมีตลับให้1ใบเอาแค่400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่9ครับพี่ๆครับแบบนี้นะครับพี่ๆเหรียญนี้เลยพี่ๆเหรียญนี้สวยไหมครับพี่ๆครับนี่สวยนะพี่น้องเนื้อทองแดงกระไหลทองครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองพี่ๆครับเนี่ยหลวงพ่ออินวัดโบสถ์ครับพี่ๆครับแบบเนี้ยสวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆนี่นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆครับนี่สวยครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆลองดูได้เลยนี่โอ้โหดูครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองแห้งๆเลยพี่ๆลองดูตัวตัดครับพี่ๆครับเนี่ยตัดมาประมาณครึ่งหนึ่งครับพี่น้องแล้วก็ฉีกขาดไปแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีระบุว่าหลวงพ่ออินวัดโบสถ์ครับพี่ๆครับแบบนี้หลังมียันนะครับพี่ๆครับหลังยันกงจักแบบนี้สวยดีพี่ๆลองดูแบบนี้เอา400บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรีฉันทสิริครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆสวยไหมครับพี่ๆครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับเหรียญหน้าแก่นะพี่น้องพี่ๆเนาะแกะบล็อกอย่างสวยเลยครับพี่ครับเนื้อทองแดงรมดำครับพี่ๆครับรมดำแห้งๆเลยครับพี่ๆแบบเนี้ยสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับสวยงามและมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงปู่ศรีฉันทสิริครับพี่ๆครับแบบนี้วัดเขาถ้ำบุญนาคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลังยัน3นะครับพี่ครับหลังยันใบพัดมะอาอุแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆปี19ครับพี่ๆครับที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาครับพี่ครับปี19แบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้ดีเนื้อทองแดงรมดำเหรียญหน้าแก่สวยดีแบบนี้เอา400บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่11พี่ๆเหรียญนั่งพับเพียบพี่ๆครับหลวงปู่แพ้วปวโรพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆสวยดีครับพี่ว่านี่เขาตอกไว้เลยว่านวะแบบนี้ครับพี่ๆครับเขาตอกเลยว่าเป็นเนื้อนวะนะครับพี่ๆครับตอกโค้ด1จุดครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูไปน้องแล้วก็ตอกเนื้อนวะแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีเหรียญคุกเข่าเอ้ยเหรียญพับเพียบครับขออภัยครับพี่ๆเหรียญพับเพียบหลวงปู่แพ้วปวโรแบบนี้ครับพี่ๆครับรุ่นพิเศษครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสวยงามดีแบบนี้วัดประชาราษฎร์บำรุงครับพี่ครับหรือว่าวัดลางหมันจังหวัดนครปฐมนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับนี่เนาะพี่น้องเขาเขียนว่าเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีเรียบพลาสติกมาเรียบร้อยเอา400บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเหรียญยอดนิยมหลวงพ่อกวยชุตินทโรพี่ๆครับเหรียญรุ่น3หลังยันครับอันนี้จะเป็นหลังยันเขาเรียกอะไรพี่นะ ผมจำชื่อยันไม่ได้นะครับพี่ๆครับหลังยันไตรสรณคมพี่ๆครับขออภัยหลังยันไตรสรณคมครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาปี2521ครับพี่ครับเป็นเนื้อลมดำครับพี่เนื้อทองแดงรมดำครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสวยงามดีแบบนี้หลังยันไตรสรณคมครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆหลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโคสิตารามครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องปี 2521 เหรียญยอดนิยมมาเลยครับพี่ๆครับเลี่ยมเก่าๆเดิมๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆเลี่ยมเก่าๆเดิมๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้หลังยันไตรสนคมครับพี่ๆครับแบบนี้เอา600 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ 13 พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่เหรียญระฆังหรือว่าเหรียญสิริมงคลหลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆเนื้อทองแดงรมดำครับพี่เนื้อทองแดงรมดำแบบนี้ครับพี่ๆครับน่าใช้จริงๆครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆเนื้อทองแดงแบบเก่าๆจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องแล้วก็ระบุว่าเกษมเขมโกครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้ดีที่ระลึกในการสมทบทุนสร้างศาลาเจ้าแม่สุชาดาเหรียญสิริมงคลพี่ๆครับสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปี 16ครับพี่ๆครับ15 เมษายนปี 16 แบบนี้ระบุให้เรียบร้อยเลยครับพี่ๆเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีครับพี่ครับหลวงพ่อเกษมเขมโกเอาไป500 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ 14 ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงปู่สิมหลวงปู่สิมครับพี่ๆครับแบบนี้นี่มีเลยครับพี่ๆครับวัดถ้ำผาป่องครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูไปเนาะจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับนี่หลวงปู่ฉิมเอ้ยหลวงปู่สิมขออภัยครับพี่หลวงปู่สิมนะพี่น้องพุทธาจาโรพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามดีเหรียญรูปทรงเสมาครับพี่ๆครับจังหวัดเชียงใหม่ 5 กันยายนปี 17ครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆพระครูสันติวรยานนะครับพี่ๆครับแบบนี้หรือว่าหลวงพ่อสิม พุทธาจาโรครับพี่ๆครับวัดถ้ำผาป่องครับพี่ๆครับแบบนี้ปี 17นะพี่เนาะหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีเนื้อทองแดงรมดำครับพี่ๆครับปีเขาเรียกว่ารุ่น 12 นาฬิกาครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆน่ารักดีครับพี่ต่อโค้ดตัวนะ1จุดตัวด้านหน้าแบบนี้สวยๆคลาสสิกดีน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ 15 พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่สวยไหมครับพี่ๆครับพระอาจารย์พรหมพี่ๆครับพระอาจารย์พรหมพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับประสิทธิธรรมครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองครับพี่ๆลองดูตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดออกไปแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดออกไปแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ๆปี 2506ครับพี่ๆครับแบบนี้ปี 2506ครับพี่รุ่นแรกเลยครับพี่ๆครับเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์พรหมเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องเก่าๆเดิมๆสวยงามดีนี่ครับพี่หลังยันนะโมพุทธายะครับพี่ๆครับปี 2506ครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดง กระไหลทองครับพี่ๆครับสวยงดงามน่าใช้ดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ 16ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยมากๆครับพี่ๆครับแต่ด้านหน้านะครับพี่ๆน้องดูว่าเขาน่าจะเป็นการลงรักนะพี่น้องเป็นการลงรักและปิดทองครับพี่ๆครับแต่เนื้อเดิมนะครับพี่ๆก็คือชินตะกั่วนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับด้านหน้านะพี่ๆเหมือนจะเป็นร่องรอยสีแดงๆนะครับพี่ๆครับน่าจะเป็นการลงรักแล้วก็ปิดทองนะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆเดิมๆคลาสสิกดีเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่17พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่พระพุทธชินราชใบเสมาพี่ๆครับแบบนี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับพี่ๆครับกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีเลยพี่ๆพระพุทธชินราชใบเสมาหลังเป็นลายผ้าหลังเป็นลายตะแกรงแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยๆเลยครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความคลาสสิกดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่เนาะเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยครับพี่ๆสวยงามดีครับแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่18พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่โอ้โหชอบมากๆเลยครับพี่ๆครับพระชัยวัฒน์ครับพี่ครับพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะพิมพ์หน้าครุฑครับพี่ครับพิมพ์หน้าครุฑเขาเรียกว่าพิมพ์หน้าครุฑแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ครับเนื้อทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับดูได้เลยครับพี่ๆครับฐานบัวคมชัดดีพี่ๆดูครับพี่ๆครับรายละเอียดสวยดีหน้าตาติดชัดเจนดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ใต้ฐานอุดด้วยคลั่งครับพี่อุดด้วยคลั่งแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาแบบนี้สวยดีหน้าคุดเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่19พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆปั๊มเตารีดเหรียญปั๊มเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับพิมพ์เล็กสวยดีครับพี่ๆครับนี่จมูกโด่งปิดเลยครับพี่ครับนี่ดูจมูกโด่งๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเหรียญปั๊มเตารีดหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือครับพี่ครับหน้าธรรมดาหลังตัวหนังสือนะครับพี่ครับบล็อกก็ธรรมดาครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่หลวงปู่ทวดครับ แบบนี้เลยครับพี่ๆครับเหรียญปั๊มหลวงปู่ทวดแบบนี้มีความเก่าเก่าสวยงามดีเปียกทองกรรมการเลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้เรียบร้อยแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหน้าอาปาเช่สวยดีครับพี่ๆครับรายการที่20พี่ๆครับหล่อเล็กครับพี่ครับหล่อเล็กเตารีดครับพี่หล่อเตารีดเตารีดหล่อเล็กครับพี่เตารีดหล่อเล็กแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีหน้าอาปาเช่เก่าๆเดิมๆสวยงามดีเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆครับเล็กๆดีแต่ผมบอกได้เลยว่าน่าใช้จริงๆครับพี่ๆครับเล็กๆแต่น่าใช้จริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหน้าอาปาเช่สวยๆแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา500 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่21พี่ๆลองดูนี่เลยนี่ชอบไหมครับพี่ๆครับเป็นพ่อปู่ฤาษีหลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับพ่อปู่ฤาษีหลวงปู่ทิมเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับพี่ๆครับรูปหล่อลอยองค์พ่อปู่ฤาษีหลวงปู่ทิมอิสริโกครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามดีต่อโค้ดหมายเลข3ตรงนี้ครับพี่ครับใต้ฐานต่อโค้ดหมายเลข3แบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีหลวงปู่ทิมอิสริโกพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆเดิมๆคลาสสิกดีแล้วเนื้อผมบอกได้เลยว่าเนื้อเขาจัดจ้านมากๆเลยครับพี่ๆครับเนื้อหนึบแน่นดีจังเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเป็นเนื้อโซนมะขามเปียกเลยครับพี่ๆครับนี่หนึบหนึบแน่นแน่นเหนียวเหนียวแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีหลวงปู่ทิมอิสริโกต่อโค้ดหมายเลข3อยู่ที่ใต้ฐานแบบนี้สวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมันๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับโอ้โหสวยจริงๆแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่22พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับสวยไหมครับพี่ๆนี่เนื้อชินเก่าๆเดิมๆสวยดีครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีหลังยันนะครับพี่ครับหลังยันแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้ได้ความเก่าด้วยความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าด้วยความคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระร่วงเนาะพี่น้องพระร่วงนั่งประมาณนั้นครับพี่ๆครับพระร่วงนั่งประมาณนั้นนะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยนี่เลยพี่ๆเก่าๆสวยๆอย่างนี้ครับพี่ๆครับอยากให้ลองดูครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเป็นเหมือนพระร่วงนั่ง เข่ากว้างประมาณนั้นนะครับพี่ๆครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนครับพี่ๆแบบเนี้ยเก่าๆเดิมๆคลาสสิกดีพี่ๆเนี่ยชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้นะครับพี่ๆครับชินตะกั่วสนิมแดงแล้วด้านหลังมียันครับพี่ครับนี่ด้านหลังมียันแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเรียบพลาสติกกันน้ำมาให้เรียบร้อยเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่23พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับพระมเหสวนพี่ๆเก่าๆเดิมๆเลยพี่ๆครับนี่อันนี้จะเป็นกุรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีพิมพ์สองหน้าครับพี่ๆครับชินตะกั่วสนิมแดงน่ารักน่าใช้แบบนี้ครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้แบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆคลาสสิกดีแบบนี้โอ้โหมองมุมไหนก็สวยครับพี่ๆครับไม่ว่าเอียงซ้ายไม่ว่าเอียงขวาก็สวยแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับโอ้โหนี่แหละครับพี่ๆบอกว่ามีมาอีกไหมมีมาอีกไหมครับพี่ๆครับเนี่ยเลยครับพี่ๆครับเสียงกลมพี่ๆครับเสียงกลมหลวงพ่อเนียมครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยดีครับพี่ๆครับสุดยอดพระเกจิอาจารย์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นครูใหญ่สายจังหวัดสุพรรณบุรีเลยครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับเสียงกลมพิมพ์สองหน้าสวยดีเลี่ยมจับขอบเดิมๆเลยครับพี่ๆเอาไปเลี่ยมนะพี่เนาะเอาไปเลี่ยมพลาสติกทับอีกหนึ่งรอบขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรูปหล่อละองค์รุ่นหนึ่งครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่แพ้วปวโรพี่ๆแบบนี้เลยน่ารักไหมครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงปู่แพ้วปวโรพี่ๆแบบนี้เนาะพี่เนาะ วัดลางหมัน รุ่นหนึ่งจังหวัดนครปฐมครับพี่ๆครับแบบนี้ก้นจะเป็นก้นระฆังนะครับพี่ครับก้นระฆังแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่แพ้วครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับรูปหล่อลอยองค์นั่งเต็มองค์เลยครับพี่ๆครับหลวงปู่แพ้วปะวะโรพี่ๆครับแบบนี้วัดลางหมันอำเภอนครปฐมครับพี่ๆครับรุ่นหนึ่งแบบนี้เลยสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ครับพระชัยพิมพ์ต้อพี่ครับพระชัยพิมพ์ต้อแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามน่าใช้ดีไหมครับสวยงามน่าใช้ดีไหมครับพี่ๆครับแบบนี้เล็กๆน่ารักดีครับพี่ครับพระชัยวัดพิมพ์ต้อเล็กๆแบบนี้เนาะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีได้ความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยจริงๆนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับองค์เล็กๆน่ารักดีแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญสแตมป์นี่เลยโอ้แต่ว่านี่ครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าเขาตัดแบบนี้นะพี่น้องเขาตัดแบบนี้ครับพี่ครับนี่มีการตัดเอียงไปครับพี่ครับใต้ฐานนะครับพี่ๆเหมือนตัดเนื้อขาดไปนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับดูครับพี่ๆเป็นเนื้อโลหะนะพี่นะเนื้อโลหะผสมแต่ว่าดูครับพี่ๆครับผิวพรรณเขาเก่าจนแบบเขาใช้จนกลับมาเป็นแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆมันๆเลยครับพี่ๆครับดูนั่นเองด้านหลังอย่างนี้ครับพี่ๆครับสวยดีนะพี่น้องหลังยันใบพัดครับพี่ๆครับหลังยันใบพัดเหมือนเขาเป็นประมาณว่าบล็อกเขาขยื่นนะครับพี่ประมาณนั้นนะพี่น้องเหมือนประมาณบล็อกเขาขยื่นประมาณนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ๆครับเหรียญสแตมป์เหรียญหล่อนะพี่นะเหรียญหล่อเล็กๆแบบนี้ครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆดูครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ๆ สวยดีสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆน่าใช้ดีเหรียญเล็กๆน่ารักแบบนี้เทียบให้ดูเลยดีกว่าครับพี่ๆครับนี่ครับพี่ครับนี่อ๋อเทียบเหรียญ2บาทดีกว่านะพี่เนาะไซส์เหรียญ2บาทน่าจะพอดีกว่าครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เห็นไหมครับพี่ๆไซส์ประมาณนี้เองครับพี่ครับไซส์ประมาณนี้เองพี่ๆแบบนี้เอาไป300บาท รายการต่อมารายการที่28ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับพี่ๆครับเป็นเนื้อสำริดครับเป็นเนื้อสำริดออกสำริดแก่เงินโดยประมาณนั้นนะครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์ขี้ตาสามชายนะพี่นะใต้ฐานนี่เดือดมากครับใต้ฐานนี่เดือดมากเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีนะพี่น้องขออภัยครับพี่ๆครับสักครู่นะพี่นะโอเคครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยไหมครับพี่ๆสวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเนี่ยพิมพ์ขี้ตาสามชายสวยงามดีเนื้อจัดจ้านแบบนี้ครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่29พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ครับพระปิดตานั่งฐาน เดี๋ยวนะพี่นะพระปิดตานั่งฐานบัวครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆครับเนี่ยเสียนแหลมครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆเดิมๆเป็นเนื้อสำริดเหมือนกันครับพี่ๆครับสำริดออกสำริดแก่เงินครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับนี่โอ้โห ดูครับพี่ๆครับสวยมากๆเลยครับพี่ๆแบบนี้สวยมากๆเลยครับพี่ๆครับถ้าจะไม่ผิดจะเป็นปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยดีแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่30ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆจอบใหญ่หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรเนื้อหาองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าเดิมมากๆพี่ครับต้องบอกเลยว่าเดิมมากๆครับพี่ๆครับเก่าๆหิ้งๆบ้านๆเดิมๆเลยครับพี่ครับต้องเรียนว่าเดิมๆเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยโอ้โหสวยจัดจ้านจริงๆครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าเนื้อหาเก่าๆและจัดจ้านดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพิมพ์จอบใหญ่หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยดีแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะพี่น้องอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300บาท รายการต่อมารายการที่31ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระปิดตาพี่ๆครับพระปิดตา นี่เลยพี่ๆครับอาจารย์ปาน สำนักเขาอ้อครับพี่ครับสำนักเขาอ้อครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับพี่ๆครับเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นบล็อกหน้าแล้วก็หยอดหลังเอานะพี่เนาะหยอดหลังเอาครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีพระปิดตาเนื้อทองแดงเถื่อนครับพี่ๆครับอาจารย์ปานสำนักเขาอ้อแบบนี้น่ารักดีครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้แบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยดีเอาไป300บาท รายการต่อมารายการที่32ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆงบน้ำอ้อยเนื้อตะกั่วครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับนี่พี่ๆบอกว่าชอบกันเหลือเกินครับชอบมากๆนะครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆบอกว่าโอ้โหหากันเลยพี่ๆครับแบบเนี้ยเนี่ยงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับอีกหนึ่งรายการวัตถุมงคลที่ยอดนิยมเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องสวยดีครับพี่ๆครับเนี่ยเนื้อเขาแบบนี้เลยครับพี่ๆเอกลักษณ์เลยพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400บาท รายการต่อมารายการที่33ครับพี่ๆครับเป็นพระปิดตาพี่ๆผมก็คาดว่าน่าจะเป็นปู่จีนหรือเปล่าแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับอันนี้ขออนุญาตตีไม่ทราบที่แล้วกันนะพี่นะอันนี้น้องขออนุญาตตีไม่ทราบที่แล้วกันครับพี่ๆครับเป็นเนื้อผงอย่างนี้ครับพี่ๆจุ่มลักแล้วก็ปิดทองครับพี่เนี่ยลงลักแล้วก็ปิดทองแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีองค์ใหญ่นะครับครับองค์ค่อนข้างใหญ่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆพระเนื้อผงจุ่มลักปิดทองแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับไม่มั่นใจเป็นปู่จีนท่าราชหรือเปล่านะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆแต่ว่า ใหญ่นะพี่ท่านดูครับพี่ๆเกือบเต็มฝ่ามือน้องครับพี่ๆครับองค์ใหญ่จริงๆพี่ๆแบบนี้ลองดูไม่ทราบที่เอา500 บาท เลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้เรียบร้อยเลยพี่ๆแบบนี้เอา500นะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่34ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเขาจะสิงไม้แกะหลวงปู่รอดวัดในหลวงครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ๆเอ้ยขออภัยครับพี่ๆครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนพี่ๆขออภัยครับพี่หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับพี่ๆครับคชสิงห์ไม้แกะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ได้ความเก่าดีสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้คชสิงห์ไม้แกะครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอาไป500 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่35พี่ๆลูกอมเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับพี่ๆครับไม่ทราบที่มีรอยจานเต็มๆเลยพี่ๆรอยจานมือนะครับพี่เนี่ยรอยจานมือเต็มๆเลยพี่ๆแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะน่าจะเป็นอะไรพี่นะมะอะนะนะมะอะอุหรือเปล่าพี่ๆครับแบบนี้ไม่มั่นใจนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเดี๋ยวเป็น เนื้อผงนะครับพี่ครับเนื้อผงจุ่มลักแบบนี้ครับพี่ครับเนื้อผงคุกลักจุ่มลักแบบนี้ครับพี่ๆลูกอมเก่าๆไม่ทราบที่มีตลับให้1ใบแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเดี๋ยวพี่น้องมีตลับให้1ใบเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมครับพี่ครับเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีเนื้อนะครับพี่ๆครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นทองเหลืองหรือเปล่าน้องพี่น้องน่าจะเป็นทองเหลืองชุบนิกเกิลนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับน่าจะเป็นทองเหลืองชุบนิกเกิลแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมพี่ครับนั่งเต็มองค์อย่างนี้ครับพี่ๆแล้วก็เป็นฐานสีเหลืองนะพี่น้องแล้วก็ลงยาลายธงชาติครับพี่ๆครับสวยดีพี่ครับน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแหวนหลวงพ่อเดิมพี่ๆครับน่ารักน่าใช้แบบนี้เท่าที่น้องดูน่าจะเป็นทองเหลืองแล้วก็ชุบนิกเกิลนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแหวนลายธงชาติหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆครับนิ้วชี้น่าจะใส่ยากครับเนี่ยนิ้วนางเนี่ยน่าจะได้แล้วครับพี่ๆครับนิ้วนางใส่ได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆสวยดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่37ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆแบบเนี้ยนี่พระราหูกะลาแกะครับพี่ๆครับพระราหูกะลาแกะเก่าๆเดิมๆเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ครับพี่ๆครับดูให้ดูแค่การเลี่ยมก่อนครับพี่ๆครับแค่การเลี่ยมนี่ก็กินขาดแล้วครับพี่ๆครับแค่การเลี่ยมนี่ก็สุดๆแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูไปเนาะจานเต็มๆเลยครับพี่ครับจานเต็มๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองครับพี่ๆครับหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับกะลาเป็นกะลาเผือกนะพี่นะลองดูครับพี่ๆนี่ดูอย่างนี้ครับพี่ๆโอ้โห เก่าจัดเลยพี่ๆครับเก่าจัดๆสวยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับได้ความเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับอันนี้เขาเจาะหูในตัวนะครับพี่เจาะหูในตัวไม่มีหูครับพี่ๆครับเจาะหูในตัวแบบนี้เอาไว้ใช้เลยครับพี่ๆครับนี่แล้วก็เอามาเลี่ยมนะพี่น้องพี่ๆเนาะเอามาเลี่ยมเพื่อขึ้นคอครับพี่ๆครับจะทำให้ พระกาลาจะได้ไม่สึกไปครับพี่ๆครับแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาบ้างแบบนี้แต่โดยรวมผมว่าน่ารักน่าใช้มากๆครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้จริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา600 บาท รายการต่อมารายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับเป็นเบี้ยแก้แบบนี้ครับพี่ๆครับ แก้ครับพี่ๆครับเก่าๆเลยพี่ๆแล้วเขาเป็นการถักเชือกด้วยเนาะถักเชือกล้อมรอบเลยครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วก็เหลือตัวเบี้ยให้เราเห็นนิดนึงครับพี่ๆครับเขย่าเนี่ยพี่ๆต้องห่วงเลยนะเขย่ารู้สึกได้เลยครับพี่เขย่าเบาๆก็พอแล้วพี่ๆเนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วครับพี่ๆครับปลอดเต็มๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยดีครับพี่ๆครับเนี่ยโอ้โหลงรักถักเชือกแบบนี้ครับพี่ๆครับลงรักถักเชือกแบบนี้แล้วก็มีหัวนะครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆเนี่ยให้ดูเลยพี่ๆครับเบี้ยตัวใหญ่ๆสวยงามดีเก่าๆสวยแบบนี้ครับพี่ๆครับดูครับพี่ๆเนี่ยลงรักถักเชือกแบบนี้ครับพี่ๆครับลงรักถักเชือกแบบนี้เลยครับพี่ๆได้ความเก่าดีสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่โอ้โหคลาสสิกมากครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องเรียกว่าคลาสสิกมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูตัวพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ๆสวยดีแบบนี้เบี้ยแก้นี่สวยดีแบบนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆครับลงรักถักเชือกแบบนี้เอา500 บาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับขออนุญาตซูมออกเลยนะครับพี่ๆครับนี่เพราะเป็นมีดครับเพราะเป็นมีดครับพี่ๆครับแบบนี้ขออนุญาตขยับกล้องเลยครับพี่ๆครับนี่เพราะเป็นมีดแบบนี้นะครับพี่ๆครับมีดด้ามกระดูกครับพี่ด้ามกระดูกฝักไม้ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยดีครับพี่ครับสวยงามดีเดี๋ยวนะพี่ๆนะน้องหาไม้บรรทัดก่อนครับพี่ๆครับวัดขนาดความยาวให้ดูครับพี่ๆครับเดี๋ยววัดขนาดความยาวให้ดูนะพี่เนาะขออภัยครับพี่ๆครับเอาไม้บรรทัดผมซ่อนไปแล้วครับพี่ๆครับอ่ะได้แล้วพี่ๆอึ๊บโอเค ความยาว 9 นิ้วครับพี่ครับโดยประมาณ 9 นิ้วนะครับพี่ๆครับเนี่ย9 นิ้วนิดๆครับพี่ๆครับแบบนี้ก็เราก็ตีเป็นสัก 9 นิ้วแล้วกันนะพี่เนาะความยาวโดยรวม 9 นิ้วครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูครับพี่ครับด้ามกระดูกนะพี่นะด้ามกระดูกฝักไม้ครับพี่ๆครับแบบนี้จับให้มั่นพี่ๆครับแล้วดึงเอาฝักเอาสันด้านเข้าหาตัวนะครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับตอกลายหน้าเกี้ยวครับพี่ครับตอกลายหน้าเกี้ยวหลวงพ่อกวยชุดตินทโรวัดโคสิตารามครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ขนาดความยาวใบน่าจะ 5 นิ้วแล้วครับพี่ๆครับตามมาตรฐานของไซส์ใบมีดนะครับพี่ครับนี่5 นิ้วครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับตอกลายหน้าเกี้ยวสวยๆเลยพี่ๆลองดูดิโอ้โหดูนะพี่เนาะตอกมือนะพี่นะตอกมือครับพี่ครับเนี่ยตอกลายคมชัดลึกดีครับพี่ครับตอกลายคมชัดลึกดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยดีแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อกวยชุดตินทโรวัดโคสิตารามครับพี่ๆครับนี่ด้ามกระดูกนะครับพี่ๆต้องให้ดูก่อนครับพี่ๆครับว่าเป็นด้ามกระดูกนะพี่นะด้ามกระดูกฝักไม้แบบนี้ครับพี่ครับนี่ด้ามกระดูกฝักไม้สวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อกวยชุดตินทโรลายหน้าเกี้ยวแบบนี้สวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่น้องความยาวโดยรวม 9 นิ้วใบ 5 นิ้วครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆสวยมากๆครับพี่ครับดูครับพี่ๆเนี่ยดูตอกคมชัดลึกดีครับพี่ครับตอกคมชัดลึกดีนะพี่นะแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีแบบนี้เอา600 บาท แบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเมื่อกี้กิ่งไม่ดังเอา600 บาท สัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆครับคลิป EP 1285 น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมเพิ่มในการตัดสินใจบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีและเต็มใจให้บริการนะพี่น้องวันนี้ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปให้ข้อมูลใดผิดพลาดไปครับพี่ๆครับต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่น้องก็วันนี้ครบถ้วนแล้วขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมเข้ามาอุดหนุนน้องและยังกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเสมอมากราบขอบพระคุณจากใจจริงๆครับพี่ๆครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ๆวันนี้แล้วเรามาเจอกันนะพี่น้องทุกๆวันเลยครับพี่ๆตี 5และ4 โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ